สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกแล้วนะ
มาเจอกันที่ อี พี
สอง
สอง ตามที่นัดหมายไว้เมื่อกี้นี้เนาะเจนสองเนาะ
จ้า
เพราะว่าเราจะมาบอกเรื่องเลขปู่ชีปะขาวที่ว่ามาเทียมเพิ่นเนาะค่ะ
แมนจ้าเป็นจังใดก่อใจบุญ
ห่วยเขามาแล้วสามตัวตรงๆสองงวดติดเด้อค่ะเจนสอง
สองงวดติดนี่แสดงว่าเริ่มตั้งแต่งวดห้าสี่สี่บอก
แมนจ้ะแมน
ห้าสี่สี่แล้วงวดเมื่อกี้ให้เก้าเจ็ดเก้าป้า
เก้าเจ็ดเก้า ห่วย
ดเพิ่นเป็นจังใดก่อเป็นยังมันก็ได้ตรงปานนั้นเหรอ
เพิ่นจะบอกว่าได้ตามที่คุณแม่แม่ก็คือแม่ของแอดเนาะ
จ้าจ้า
กับเพิ่นว่าก็จังว่าปู่ชีปะขาวนี่มาเทียมเพิ่นจังซี่แหมเส้นซอง
เหมือนแบบซื้อกับปูที่ปะขาวได้จังสิบอก
แม่นแม่น ค่ะแม่นจ้ะ
โอ้ย
แล้วแล้วสิมีสิมีกอกล้วยกอกล้วยที่อีหยังเกาะที่มักมักแตกหนอขึ้นมาน่ะค่ะอยู่ตรงนั้นล่ะแล้วแล้วเพิ่นสิไปนั่งสมาธิเพิ่นว่าปู่น่ะมาอยู่ตรงนั้นล่ะเพิ่นเพิ่นนั่งซื่อได้เพิ่นซื่อกับปู่ตาปะขาวเนี่ยว่าเป็นปู่ชีปะขาวเด้
ปูปูตาปะขาวโอ
แม่นค่ะ
้
แม่นมันคนแม่นอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันบ่ฮือตาปะขาวกับชีปะขาวนี่
แต่ว่าโอ้ยคนที่รู้แต่ว่าอันตามตามที่ถามถามแม่เนาะแม่ว่าปู่ชีปะขาวกับชีปะขาวเด้อันนี้เป็นตาปะขาวว่าซั่นแต่ก็นุ่งขาวคือกันว่าซั่น
อื ม โอ้หมายถึงว่าคนคนละคนคนละอันนี้กันแม่นบ่ตาปะขาวกับชีปะขาวนี่
ว่าอ่าที่แรกแอดก็เข้าใจว่าเป็นเป็นแบบเดียวกันเด้แต่อันนี้ก็บ่รู้เนาะ
จ้าจ้า
จัก
จัก
เว้าตามเพิ่นเว้ามาเนาะจักสิว่าจั่งใด
<laughs> เพิ่นบอกสู่ฟังมาจังซี่เนาะเพิ่นเอิ้นว่าปูตาปะขาวเฮาก็เอิ้นตาปะขาวตามเพิ่น
ค่ะแม่น ค่ะ แม่นแม่นเนาะ
เนาะ
เดี๋ยวเขียนไว้นำก่อน
เอ่ออยู่ก่อกล้วยติบ่อยู่เฮียนเพิ่นเลยบ่
ค่ะแม่นอยู่เรือนเพิ่นค่ะอยู่สิบอกว่าไงอยู่ข้างเรือนเพิ่นตอนนี้ก็ได้เอาเพิ่นสิบ่ให้ผู้ใดเข้าไปยุ่ง
จ้าจ้า
ค่ะบอกว่าอ่าถ่ายได้บ่เพิ่นก็บ่ให้ถ่ายแต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่ได้แพงเลยค่ะเพิ่นให้เอามาเว้าเอาเอง
อ่า จ้า
เพิ่นก็เลยบอกอ่าคุณแม่ของแอดนี่ก็คือแม่ดวงเนาะแม่ดวงใจ้เนาะ
โอ แม่ดวง
แม่นค่ะบอกว่าเอ้าเอาเลขไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี เพิ่นถึงนำแหน่เป็นหยังเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเฮาน่ะเฮ็ด YouTube อื้มความหมายน่ะ
โอ ก็เลยอยากให้อ่าคุณแม่ดวงนี่มาบอกใจบุญให้มานำเสนอให้
แม่นค่ะแม่น
เอฟ ซี ได้ฟังได้เบิ่งนำแหน่
ค่ะ แม่นเพราะว่าแม่ดวงนี่ก็เคยบอกตั้งแต่เลขอันเจ๊ซองจำได้บ่
อันใดจ้ะ
ตั้งแต่สมัยอันพี่แซมพญานาคจำได้บ่เคยได้ยินบ่
เลขพญานาคน่ะบอก
แม่นที่อยู่หนองบัวลำพูที่พากันนำไป
ป้าที่ดังๆแห้งๆน่ะ
แม
ไผทายเอ่อนำเสนอคลิปใดก็วิวเป็นแสนสองแสนพุ่นน่ะบอก
่น โอ้ ยบอกสุดยอดอีหลีบอกเม็ดเดียวตรงๆเนาะ
อุ้ย
อ่าสามตัวตรงสองงวดติดแล้วก็ยังมาสองตัวตรงสองงวดติดอีกเนาะเซียนซองแบบตรงๆเลยนะ
อื ม
ตอนนั้นเซียนซองยังบ่ได้มาเนาะอ่าตอนนั้นบุญนำโชคเนาะ
จ้าตอนนั้นบุญน้ำโชคเป็นคนมาถ่าย
ค่ะ แม่น
โอ้ อ่าเลขพญานาคนี่กะคุณแม่ดวงคือกันบอกเอามาบอกนะ
แม่นค่ะอืม
อื
แม่ดวงนี่เพิ่นอ่าเพิ่นก็อยู่ไทบ้านนั่นเนาะแต่ว่าใจบุญนี่เขามาอยู่ในตัวเมือง
ม จ้าจ้า
อืมแต่ว่าห่างออกจากนี่ไปก็เป็นสิบกว่าโลพุ่นเด้
อืม
คุณแม่เพิ่นก็สิโทรมาเอาไปเว้าสู่เพิ่นฟังแหน่
เอ้ จ้า
จ้ะหม้องนึงนี่ถูกบัดบ้านเจียนซองคนที่บ่เคยถูกเออซื้อจะบอกว่าจั่งใด คนละแสนขึ้นนั่นนะ
เพราะว่ามันสามโตตรง
สามตัวตรงแม่นแล้วก็ยังมาสองตัวอีก
โอ้ ย ก็เป็นตะมันเนี่ยคือเข้าไปอยู่ไสหือ
เฮาไปอยู่ไสจั่งใดเพิ่นมาบอกเฮาอยู่
โอ้แต่ว่าใจบุญบ่มัก
บ่มักแล้วก็บ่ได้มาเว้าสู่แม่ เอฟ ซี ฟังพร้อมงวดที่แรกอีหลีน่ะอ่าเพิ่นให้มาห้าสี่สี่เนาะ
จ้าจ้า
บัดนี้มันก็สิมีเลขพี่เซียนแดนใต้เนาะเซียนซองเนาะ
จ้า
พี่เซียนแดนใต้บอกว่าใจบุญเลขเพิ่นถูกตั้งโรงงานเป็นเลขลับมาเลขลับเม็ดเดียวว่าซั่น
อ่า
ก็เลยว่าตัวใดล่ะพี่อ่าสี่สี่ห้าว่าซั่นหนูก็เลยบอกว่ามันบ่ออกดอกเลขอิหยังมันสิไปออกจั่งซั้นว่าซั่นแอดอ่า
อืม
เซียนซอง
จ้า
บัดนี้มื้อรุ่นมาแม่นคุณแม่ดวงใจนี่ล่ะมาหาแอด
อืม
อัน เพิ่นได้เลขมาแล้วได้ลองซื้อนำเพิ่นแหน่เพิ่นได้งวดแรกว่าซั่นเพิ่น
จ้าจ้า
เพิ่นมาได้มาแล้วเพิ่นได้ห้าสี่สี่ว่าซั่นเอ้าคือที่เลขตัวเดียวกันกับพี่เซียนแดนใต้แท้แม่เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกนะหาเว้าไปเนาะเลยว่าจั่งซี้เจ้าของบ่มักหั้นนะ
จ้าจ้า
บัดนี้ก็เซยไปมาบอกก่อนว่าสิมาบอกตองหวงอีกล่ะเซียนซองมันก็สิเลยลืมไปทั้งมันเป็นเลขเจ้าของบ่มัก้
โอ โอ้แมนแมน
ก็เลยบ่ได้สนใจ
จ้า
อืมจนออกมาออกห้าสี่สี่อีหลีงวดนั้นไทไทบ้านก็ยังบ่ถูกปานใดเพิ่นก็ยังบ่เชื่อ
อุ้ย เพราะว่าเป็นงวดแรกเนาะ
แม่นค่ะบัดนี้งวดเมื่อกี้นี่ค่ะเพิ่นก็มาบอกอีกได้มาแล้วได้เก้าเจ็ดเก้า ถ่ายอยู่หั่นละเลขเก้าเจ็ดเก้ามันสิออกแต่ว่าเก้าเจ็ดน่ะมันออกเพราะว่าหนูก็ฝันเห็นช้างกับอ่าเห็นงูใหญ่ก็เลยว่าจั่งซี้
จ้าจ้า
อันได้มาตัวใดได้มาเก้าเจ็ดเก้า แต่ว่าก็เลยว่าเออมันก็คล้ายๆกันกับเลขที่เพิ่นให้มาเลขมีที่มาสามตัวตรงๆอ่ะแปดหางแตกแหมเซียนซอง
จ้าจ้าสามตัวตรง
แม่นเพิ่นให้หกเก้าเจ็ดเนาะ
แมนจ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยมาบอกอันเก้าเจ็ดเก้าก็เลยว่ามันบ่ออกมันสิออกของหนูหกเก้าเจ็ดเลยว่า
อันนี้ใจ
เลข
อันนี้ใจบุญบอกกับแม่
แม่น
จ้า
เลขออกมาแล้วออกเก้าเจ็ดเก้าอยู่เซียนซองที่ว่ากระโดดในคลิปเนาะแม่นี่เหลือใจแง่ว่า คือสื่อแม่งแท้ต้องเทียบจะได้แบบเงินนันทาตาซื้อนะมันต้องได้แบบล้านล่ะเซียนซอง
โอ้ยผลแล้วเนาะถ้าใจบุญได้อะ
ใช่ใช่บ้านบ่เคยซื้อยังได้แสนเนาะ
อืม
ต้องพันคูณพันล่ะวะ
ใครคนบ่เคยถือก็ยังถือเลข
โอ้ถึกถึก
อุ้ยบอกมาแล้วขนคิงลุกได้บาดนี้
ผู้ซื้อหน่อยๆก็มีแหมแอดเมียบ้านเมื่อก่อนน่ะแต่คือมืบอยู่เลี้ยงกันน่ะ
อ้าคือเป็นตะมันน้ำเพิ่นแท้
แต่อ่อนซ้อนเลยว่า แม่ขอไปเบิ่งเฮียนเพิ่นเพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นสิให้แต่ตัวเพิ่นสิย่างมาหาแม่เองเลยว่าซั่นเจียนซอง
อ๋อ จ้าจ้า
เพิ่นเฮาสิได้รู้จักคุณแม่ดวงใจเด้เฮาจังสิได้เลขมา
อุ้ยหางวดนี้นี่เขาอีหลีนี่จะต้องติดไว้น้ำอยู่
อืม
เพราะว่าเบิ่งตัวเลขแล้วบางหันนี่ รู้สึกงามรู้สึกถือใจอยู่จ้า
งามบ่ จี้จี้เด็ดๆเลยเมื่อคืนเขียนไปเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมเฮาเว้าในคลิปได้บ่
อืมได้ก็ก็ก็พูดแบบสุสุภาพสุภาพ
มันสิเป็นจังได ความคิดเนาะ <laughs> พูดแล้วจะแบบท่านผู้ชมว่ามันฝันแบบใดเนาะคือสิเว้าแบบนั้นเนาะเมื่อคืนนี่เอาเลขคุณแม่ไปเสี่ยงค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเนาะเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนว่าเอาเลขตัวใดไปเสี่ยง
เว้า เว้าถึงว่าทางงวดนี้เนาะของเพิ่นเขาอีหลี
ค่ะ
บ่ว่าสิเป็นตรงหรือว่าโตดนี่เอ้ามันก็ต้องกันไว้แน่เนาะ
อย่าลืมสองตัวด้วยเนาะ
อ่า แม่นเพิ่นเพิ่นให้สามโตกับสองโตเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าเขาอีหลีนี่บ่ว่าสิออกโตดหรือตรงหรือสองโตนี่ย่านแม่นสิได้ให้ค่าขนมแม่ดวงใจอยู่ดอก
นู้เนาะ
ถ้าบ่มีแม่ดวงใจนี่เฮาบ่ฮู้เลยนะคะว่าเพิ่นได้โตใดเพิ่นมีที่โตดีโตเด็ดอิหยังนะคะ
เฮาบ่รู้ แม่น เพราะว่าแม่แอดจะกลับบ้านจังซี่ก็บ่รู้ที่ว่าเออเพิ่นได้มาแบบใดเพราะว่าเพิ่นบ่อยากเปิดตัวเพิ่นแม่น
จ้าจ้า
คันคันจั่งใดล่ะเพิ่นว่าเอาไปซื้อเอ้าเอาไปซื้อโลดว่าซั่นจังซี่แหมเซียนซอง
อืม จ้าคือเพิ่นอ่าหนูคิดว่าเนาะเพิ่นบ่อยากให้มีคนไปวุ่นวายในเรือนเพิ่นถ้ามันวุ่นวายแล้วมันจะเป็นคือจั่งทุกๆหม้องที่เราเคยไปไป
อีหลีค่ะคันคัน อีหลีเด้อ่าปู่นี่ของที่เฮาบ่เห็นนี่เพิ่นบ่มักวุ่นวายอีหลีเด้ค่ะเซียนซองจำได้บ่ดอนปู่ตาวุ่นวายกันนี่ก็บ่มาเลย
อันหานั่นล่ะ แม่นจ้า จ้าเพิ่นอยากโผดผายอยู่นะคะอยากให้อ่าโชคให้ลาภลูกหลานอยู่แต่เพิ่นบ่อยากให้วุ่นวาย
จ้ะ อีหลีค่ะ
นะคะเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซี้เนาะ
แม่นค่ะ
เฮาก็บ่เป็นหยังดอกนะคะว่าแต่เพิ่นบอกมาแล้วเลขมันถูกแล้วก็
แม่นเฮาเอามาโลด จ้ะ
เอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งโลดนะคะ
โอ้ย ให้ถึกแน่เนาะพ่อเด็กค่ะคุณแม่ดวงใจแน่แม่บ่ให้ได้ไปซื้อธูปซื้อเทียนซอยเพิ่นแหมเทียนซองโชว์เลยบ่
แม่น แม่นจ้า เอากะ
โชว์แล้วก็สิเว้าความฝันเด้
เป็น <laughs> อ่าโอเคโอเค
เนาะแอดเพิ่นสิบ่รู้ว่าเฮาเสี่ยงตัวใดอะนะ
ให้ ให้เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งตัวเลขก่อน
เอาแคปค่ะ
แล้วถ้าฟังความฝันของจ่าเห็นแล้วจ้ะ
เห็นอยู่เนาะของเทียนซองเห็นอยู่เนาะ นี่ค่ะคนไหนมาห้าแปดห้าบนค่ะแต่ว่าสังเกตเบิ่งยามได้สิมีเลขสองตัวตลอดเทียนซอง
โอ
ตอน้อาหารซีซี
สิเป็นเลขอ๋อหมายถึงว่าเลขสามตัวสิเบิ้ลเป็นหาบจังสิบอกอืม
มัน เป็นเบิ่นบ่หรือหาบ ค่ะ วันนี้ให้ห้าแปดห้าเด้อค่ะท่านผู้ชมกับหนึ่งห้าแค่นี้อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ
แม่นจ้า
นี่ แล้วกามาขึ้นใจบุญเอาตัวนี้เราไปเสี่ยงกันเดี๋ยวให้แคปหน้าจอกันจะบอกความฝันเนาะลีลาหน่อยจักหน่อยขอแคปค่ะคุณพ่อคุณแม่แคป
แคปก่อนเลยนะคะ
ค่ะหาเฮามีโชคมีหมานนำกันเนาะ
แมนแมนจ้า
ของบ่แน่บ่นอน
ตัวเลขงามแห้ง
งามบ่จังสองว่ะ
งามแห้งนะคะ
หนูก็ว่างามเพราะว่าหนูยังฝันหนูยังมักเลยล่ะไป
อืมเอาบาทนี้
ซื้อไว้แล้วดินี่
เรียบร้อยแล้ว
ได้ลอตเตอรี่แล้วพร้อมฝันดีแห้งเนาะ
โอ้
จักดีบ่ดีถ้าฝันแบบนั้นแต่แม่แม่
ย
เอฟ ซี คอมเมนต์ขึ้นมาใต้คลิปให้เบิ่งนำเออฝันแบบนี้มันเป็นตาถูกบ่ถ้าแม่นหนูหนูว่าหนูถูกเด้เพราะว่าหนูถูก
จ้า
เอาลงเนาะ
โอเคค่ะอ่า
เออ เมื่อคืนนี่ค่ะเตียงเลขตัวนี้ล่ะฝันเนาะค่ะฝัน บอกภาษานี้มันหมายความว่าไงวะเจนซอง เนาะอ่านอนด้วยกันเนาะเออ
อ่า โอเค
มื้อคืนแจ้งเลขห้าแปดห้าแล้วก็หนึ่งห้าฝันว่าผัวน่ะมานอนนำค่ะท่านผู้ชมหลังจากนอนนำแล้วบัดนี้
จ้า
นอนนำแล้วก็ไปเที่ยวงานเด้เซียนซอง
อื
ไปเที่ยวงานคือจังเขาเจ้าจ้างคณะหมอลำอีหยังนี่บักงานหนึ่งม่วนม่วนในงานนั่นสิมีเซียนซองมีบุญน้ำโช
ม จ้า
อ่าแล้วก็มีเด็กน้อยคอนวอยเฮานี่ล่ะแต่ว่าแปลก บ่มีแต่เซียนน้อยคนเดียวเมื่อคืนหนูยังงึดอยู่
อืมมีเบิดทุกคน
มีเบิดทุกคนแบบว่าหมอลำนี่แตกบึ้มๆอยู่เซียนซองกับม่วนหยังก็มาประตบมือนำแล้วปกติเจบุญก็ไปเบิ่งหมอลำสิบ่อันนั้นเนาะมีแต่ตบมือธรรมดาก็เลยว่าเอ้า
จ้า จ้าจ้า
สะเดิดตื่นขึ้นมาก็เลยฝันว่าฝันแบบนี้ งวดนั้นหนูจำได้หนูฝันแบบนี้แหละค่ะ ที่อ่า ถึกถึกหนึ่งเจ็ดได้สามศูนย์อย่างนี้สิล่ะค่ะเซียนซองมันก็ถึกเด้
จ้า โอ้ยเอาเอาเอาสิก่อนในฝันนี่เขาได้เขาเข็มบ่
โว้ยกันละเนาะได้นอนนำกันละดิ
นะ นั่นล่ะเลขเขาแล้วจ้าถ้ามันได้เขามันเขาแล้วที่เป็นหยังที่หนูคือบอกให้อ่าใจบุญเว้าได้น่ะเพราะว่าในฝันน่ะ
อืมแม่นบ่
ฝันว่านอนกับผัวมันบ่ถ้านอนกับคนอื่นน่ะมันบ่เป็นตะว่า
<laughs> มันมันสิยากเด้ <laughs> อยู่
มันสิยาก
เอ้ยบอกว่าเบิ่งคลิปนี่ตายแล้วเฮาเป็น
โอ้ยถือว่าเป็นอ่าเลขเขาเรายังบ่พอนะคะ
อืม
หนูว่างวดนี้ใจบุญสิถูกหลายคักเพราะว่าหลังจากเขาได้เขาเข็มเสร็จแล้วแม่นบ่
ไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำม่วนอีกต่างหาก
ค่ะ
อื
สุดยอดเลยค่ะสาธุขอให้มันแตกของเพิ่นในเด้อเนาะเซียนซองเนาะ
ม จ้าแม่นจ้า
แม่ เอฟ ซี ก็ได้ถือเฮาก็สิได้ถือเพราะว่าหนูคิดว่าเลขสามตัวนี่แบบนี้บ่น่าอั้นดอกเซียนซอง
แม่นแม่น เนาะ
เนาะ
เพราะว่าหรือว่า
เพราะว่าบางนั้นเก้าเจ็ดเก้าก็บ่ได้อั้นเด้
บ่ได้อั้น
สามตัวเก้าเจ็ดเก้าไม่ได้อั้นแต่ว่าหกเก้าเจ็ดนะอั้น
อื ม หกเก้าเจ็ดอ๋อโตอ่าโตเน้นของเลข
แม่
สามโตตรงที่เรานำเสนอไป
จากหกเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดนี่อั้นเบิดค่ะ
จ้า
สาธุใหญ่ไปตรงกับเลขอันเพิ่นได้ให้พ่อพ่อแม่แม่ซื้อได้เนาะ
จ้าแม่นจ้า
เอาบัดนี้
สิได้โชคได้หมานนำกันเนาะ
จ้ะ
อื
กับมีเจ๊ซองมีหยังฝากแม่
ม
เอฟ ซี อีกบ่จ๊ะนี่
มื้อนี้บ่
ฝันบ่เจ๊ซอง
หนูยังบ่ฝันหยังอยู่แหมถ้าจอบแต่ความฝันใจบุญอยู่นี่
อืม
โอ้บ่แม่นเว้าแล้วก็บ่ บ่แม่นบ่ฝัน
ค่ะ
มื้อมื้อมื้อคืนหรือมื้อคืนวานนี่ล่ะคือ แทบสิลืมไปแล้วเดะนี่
อืมเอาลองบอกสู่ฟังดูล่ะ
นี่เพิ่งเพิ่งอันนี้ขึ้นมาได้ ฝันว่าคือจั่งอ่า ที่จริงในความฝันนึกว่าอยู่ในเจ้าของอยู่ในเหตุการณ์อีหลี
จ้ะ
บัดนี้ บ่แม่น บัดนี้คือจั่งเจ้าของเบิ่งหนังนึกออกบ่
แม่นบ่
คือจั่งเรายืนเบิ่งเหตุการณ์หนึ่งอยู่จั่งซี้น่ะค่ะ
อืมอืม
เป็นเหตุการณ์ที่รถน่ะ ตำกันตะพื้ตะพื้ตำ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 แต่พอมาฮอดเรามันบ่บ่ได้ตำนะแบบคือจั่งมีแต่เราเห็นเหตุการณ์เบิดอิหยังคือจั่งเราเบิ่งหนังอิหยังจั่งซี้น่ะค่ะหั้นล่ะ
อื ม อืมอืมแต่แต่บ่ได้ตำเฮา
ตำกันแต่ว่าแต่ว่าตำเบิดนะคะแล้วก็มีทั้งเด็กน้อยมีทั้งผู้ใหญ่รถน่ะตำแต่ผู้ใหญ่เด็กน้อยลงไปลบบัดนี้พอตำเสร็จภาพเนี่ยคือมันกระจัดกระจายเสร็จแล้วบ่
ค่ะ
เด็กน้อยขึ้นมายางเลี่ยงกันเด็กน้อยบ่ตาย
อืมถึงไม่หนึ่ง
หันตัวหนูก็เลยว่าหนูก็เลยคิดได้บางหันเอ้าหรือว่าอ่าจะตีเป็นเลขเนาะหนึ่งยังอยู่บ่อีหยังจังสินะ
แม่น แต่ส่วนมากเด็กเด็กน้อยใหญ่ส่ำใดคะเส้นทอง
เอ่อประมาณสี่หาขวบประมาณนี้บ่บ่เกินสิบขวบ
ถ้าห้า
ประถม
ถ้าห้าขวบปานนั้นเราเป็นหาหรือเป็นหาเราได้เส้นทอง
บอก
แม่น
โอ้ยเอ้า
แม่นสิมาหาแปดบ่
นั่น อุ้ย
แต่ว่าคันคันต่ำถึงเส้นทองนี่แห้งสิแตกคักเด้อ
หันล่ะหนูก็ว่าอยู่แต่ว่าพ่ออ่าหนูก็นึกว่าแม่นหนูสิถูกตำซ้ำบัดนี้พอมาฮอดนี่มันก็บ่บ่เข้ามาหาเฮานะคือจั่งเฮาเบิ่งอยู่ในจออิหยังจั่งซี้เบิ่งหนังอิหยังซี้ล่ะค่ะ
อื ม จ้ะ ค่ะปกปกติเส้นทองเป็นคนที่ที่ฝันแม่นบ่
ก็น่าจะแม่นตัวเดียวบ่แม่นเป็นคู่
อืม ตัวเดียวนี่คือคือประภาก็ยังเมื่อกี้เส้นซองบอกว่าเส้นซองหมักหนึ่งเนาะ
น่า
หนึ่งกับหก
อ่าหนึ่งหนึ่งมักแห้งแล้วก็มักหกนำนะคะ
จ้ะ ค่ะแล้วก็มาตรงกันอีกเนาะเราก็เลยมักแห้ง
แม่น
จ้ะเมื่อกี้ก็เราก็มักหนึ่งน้ำกันเนาะแต่งวดนี้มักมักสองอยู่เด้ค่ะมักสองเลย
อืม มักสองหนูก็มักสองคือกัน
เนาะ
ง่าย
นี่มาหนึ่งสอง
เดี๋ยวยังมีเวลาอีกหลายมืออยู่นะคะตามแนวทางไปเรื่อยๆเนาะโค้งสุดท้ายเข้าไปสรุปกันว่าจะเป็นตัวใดนะคะเนาะคลิปนี้ก็ได้เวลา
จ้ะแม่นเนาะ ค่ะ จ้ะ แม่น พอสมควรแล้ว
พอสมควรแล้วนะคะ
จ้ะ
ก็ถือว่าคิดว่าสิถือใจ เอฟ ซี อยู่ดอก
ค่ะ
ตัวเลขที่ได้มาในมือนี้นะคะก็ลองถ้าคุณพ่อคุณแม่นะคะมักก็ลองเสี่ยงฝันแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันแน่ว่าฝันดีบ่นะคะแล้วก็ความฝันที่ใจบุญเอาเลขไปเสี่ยงนี่
แม่นจ้ะ จ้ะ มันเป็นแบบใดเนาะ
อ่าเออมันเป็นแบบใดนะคะเอาชัดเจนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสิฟ้าวเฮ็ดคลิปอีก
ค่ะอีกเยอะ
หลายโพดหลายสำนักโพด
ไม่ว่าจะเป็นลักลอยเลขวิ่งเอ่อเงินล้านอู้หลายหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมขอมาเขาก็ต้องจัดให้เลยจ้ะ
จ้า แม่นจ้า
เอาวันนี้คลิปนี้อำลาพาจากเนาะเจนซองเนาะ
เอา ค่ะ
ค่ะ
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ